ออกไปเรียนต่อช่วงเย็นนะคะ ช่วงเย็นลูกชายเรียนว่ายน้ำค่ะ อันนี้ช่วงนะคะกดสั่ง ผัดหมี่โคราชไว้ให้ มันจะมีอยู่ร้านหนึ่งที่ตูนกินประจำนะคะ อยู่ตรงบายพาสโคราช ตูนกินประจำนะคะ ผัดหมี่ร้านนี้อร่อย สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆวันอาทิตย์นะคะ สวัสดีตอนบ่ายวันอาทิตย์ค่ะ อ่าบ่ายโมงยี่สิบห้านาทีนะคะ ตูนอัดคลิปเนาะ บ่ายโมงยี่สิบห้านาทีค่ะ มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะ ทานข้าวเที่ยงตอนบ่ายออกไปเรียนต่อช่วงเย็นนะคะ ช่วงเย็นลูกชายเรียนว่ายน้ำค่ะ อันนี้ช่วงทำเองไม่ทันนะคะทำเองไม่ทันวันอาทิตย์มีเวลาน้อย วันอาทิตย์มีเวลาน้อยค่ะ เดี๋ยว สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายๆวันอาทิตย์นะคะ สวัสดีตอนบ่ายวันอาทิตย์ค่ะ อ่าบ่ายโมงยี่สิบห้า นะคะ กดสั่ง ผัดหมี่โคราชไว้ให้ มันจะมีอยู่ร้านหนึ่งที่ตูนกินประจำนะคะ อยู่ตรงบายพาสโคราช ตูนกินประจำนะคะ ผัดหมี่ร้านนี้อร่อย กินข้าวเสร็จก็จะ ทำกับข้าวเย็นไว้ให้แม่นะคะ แล้วก็พาลูกชายชอบกินผัดหมี่กับข้าว ชอบกินก๋วยเตี๋ยวกับข้าวนะคะเนาะ มื้อเที่ยงตอนบ่ายโมงครึ่งค่ะ นี่ค่ะ กินข้าวเสร็จก็จะ ทำกับข้าวเย็นไว้ให้แม่นะคะ แล้วก็พาลูกชายออกไปเรียนต่อช่วงเย็นนะคะ ช่วงเย็นลูกชายเรียนว่ายน้ำค่ะ อันนี้ช่วงอาทิตย์นะคะ ตูนอัดคลิปเนาะ บ่ายโมงยี่สิบห้านาทีค่ะ มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะ ทานข้าวเที่ยงตอนบ่ายทีนะคะ ตูนอัดคลิปเนาะ บ่ายโมงยี่สิบห้านาทีค่ะ มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะ ทานข้าวเที่ยงตอนบ่ายนี้ข้าวเนาะ มากินด้วยกันนะคะ มากินด้วยกันค่ะ กินข้าวกับผัดหมี่ ผัดหมี่โคราชค่ะ ของของดีของชอบกินผัดหมี่กับข้าว ชอบกินก๋วยเตี๋ยวกับข้าวนะคะเนาะ นะคะ กดสั่ง ผัดหมี่โคราชไว้ให้ มันจะมีอยู่ร้านหนึ่งที่ตูนกินประจำนะคะ อยู่ตรงบายพาสโคราช ตูนกินประจำนะคะ ผัดหมี่ร้านนี้อร่อย เขาเรียนว่ายน้ำทุกวัน อาทิตย์ตอนเย็นนะคะ อ่า ช่วงเช้าเรียนภาษาจีนค่ะลูกชายตูนคนเล็กนะคะ มากินด้วยกันนะคะนี่ค่ะ มากินด้วยกันนะคะ ตุนชอบกินผัดหมี่กับข้าว ก็คือผัดหมี่โคราชนะคะ นี่ค่ะ มากินด้วยกันนะคะ มากินด้วยกันค่ะ กินข้าวเที่ยงที่บ้าน ข้าวเที่ยงตอนบ่ายโมงครึ่งเนาะ บ่ายโมงครึ่ง อ่า ให้ลูกชาย ให้ให้พี่นุอร่อยของ อ่า โคราชอีกหนึ่งอย่างนะคะ ของดีของอร่อยของโคราชอีกหนึ่งอย่าง มื้อเที่ยงตอนบ่ายโมงครึ่งค่ะ นี่ค่ะคุณนะคะ กดสั่ง อ่า ผัดหมี่โคราชไว้ให้ มันจะมีอยู่ร้านหนึ่งที่ตูนกินประจำนะคะ อยู่ตรงบายพาสโคราช ตูนกินประจำนะคะ ผัดหมี่ร้านนี้อร่อย บ่ายโมงยี่สิบห้านาทีนะคะ อ่า วันนี้กินผัดหมี่โคราชอีกแล้วค่ะ กินผัดหมี่โคราชอีกแล้ว ตูนชอบกินผัดหมี่โคราชกับข้าวนะคะ นาทีนะคะ ตูนอัดคลิปเนาะ บ่ายโมงยี่สิบห้านาทีค่ะ มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะ ทานข้าวเที่ยงตอนบ่ายนะคะ กดสั่ง อ่า ผัดหมี่โคราชไว้ให้ มันจะมีอยู่ร้านหนึ่งที่ตูนกินประจำนะคะ อยู่ตรงบายพาสโคราช ตูนกินประจำนะคะ ผัดหมี่ร้านนี้อร่อยค่ะเนาะ ตอนนี้เข้ามากินข้าวที่บ้านก่อน ค่ะเนาะ ตอนนี้เข้ามากินข้าวที่บ้านก่อน ที่เรียนว่ายน้ำอยู่ไม่ไกลบ้านค่ะ ขับรถประมาณ สิบสอง นาทีนะคะ ขับรถประมาณ สิบสอง นาทีก็ถึงสระว่ายน้ำที่ไปเรียนตอนเย็นนะคะเนาะ อร่อยของ อ่า โคราชอีกหนึ่งอย่างนะคะ ของดีของอร่อยของโคราชอีกหนึ่งอย่างเนาะ เขาเรียนว่ายน้ำทุกวันอาทิตย์ตอนเย็นนะคะ อ่า ช่วงเช้าเรียนภาษาจีนค่ะ ลูกชายตุนคนเล็กนะคะ อร่อยของ อ่า โคราชอีกหนึ่งอย่างนะคะ ของดีของอร่อยของโคราชอีกหนึ่งอย่าง ตูนพาลูกไปเรียนพิเศษรอบเช้ามาแล้วนะคะ พาลูกไปเรียนพิเศษรอบเช้ามาแล้ว แล้วก็กลับมา ตูนพาลูกไปเรียนพิเศษรอบเช้ามาแล้วนะคะ พาลูกไปเรียนพิเศษรอบเช้ามาแล้ว แล้วก็กลับมาทีนะคะ ตูนอัดคลิปเนาะ บ่ายโมงยี่สิบห้านาทีค่ะ มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะ ทานข้าวเที่ยงตอนบ่ายอร่อยของ อ่า โคราชอีกหนึ่งอย่างนะคะ ของดีของอร่อยของโคราชอีกหนึ่งอย่าง ตูนพาลูกไปเรียนพิเศษรอบเช้ามาแล้วนะคะ พาลูกไปเรียนพิเศษรอบเช้ามาแล้ว แล้วก็กลับมานะคะ กดสั่งผัดหมี่โคราชไว้ให้ มันจะมีอยู่ร้านหนึ่งที่ตูนกินประจำนะคะ อยู่ตรงบายพาสโคราช ตูนกินประจำนะคะ ผัดหมี่ร้านนี้อร่อย มากินด้วยกันนะคะนี่ค่ะ มากินด้วยกันนะคะ ตูนชอบกินผัดหมี่กับข้าวอายออกไปเรียนต่อช่วงเย็นนะคะ ช่วงเย็นลูกชายเรียนว่ายน้ำค่ะ อันนี้ช่วงเขาเรียนว่ายน้ำทุกวันอาทิตย์ตอนเย็นนะคะ อ่า ช่วงเช้าเรียนภาษาจีนค่ะลูกชายตูนคนเล็กนะคะ กินข้าวเที่ยงที่บ้าน ข้าวเที่ยงตอนบ่ายโมงครึ่งเนาะ บ่ายโมงครึ่ง อ่า ให้ลูกชายให้ให้พี่นุชผัดหมี่โคราชเนาะ ผัดหมี่โคราช ของดีของโคราชเนาะ มากินด้วยกันนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ กินข้าวเที่ยงที่บ้าน ข้าวเที่ยงตอนบ่ายโมงครึ่งเนาะ บ่ายโมงครึ่ง อ่า ให้ลูกชายให้ให้พี่นุชเขาเรียนว่ายน้ำทุกวันอาทิตย์ตอนเย็นนะคะ อ่า ช่วงเช้าเรียนภาษาจีนค่ะลูกชายตูนคนเล็กนะคะ อาทีนะคะ ตูนอัดคลิปเนาะ บ่ายโมงยี่สิบห้านาทีค่ะ มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะ ทานข้าวเที่ยงตอนบ่ายเขาเรียนว่ายน้ำทุกวันอาทิตย์ตอนเย็นนะคะ อ่า ช่วงเช้าเรียนภาษาจีนค่ะลูกชายตูนคนเล็กนะคะ ตูนพาลูกไปเรียนพิเศษรอบเช้ามาแล้วนะคะ พาลูกไปเรียนพิเศษรอบเช้ามาแล้ว แล้วก็กลับมาถั่วงอกนะคะถั่วงอก ที่เรียนว่ายน้ำอยู่ไม่ไกลบ้านค่ะ ขับรถประมาณ สิบสองนาทีนะคะ ขับรถประมาณ สิบสองนาทีก็ถึงสระว่ายน้ำที่ไปเรียนตอนเย็นนะคะเนาะนี่ข้าวเนาะมากินด้วยกันนะคะ มากินด้วยกันค่ะ กินข้าวกับผัดหมี่ ผัดหมี่โคราชค่ะ ของของดีของนี่ค่ะ ผัดหมี่โคราชของแซ่บของโคราชเลย บ่ายโมงยี่สิบห้านาทีนะคะ อ่า วันนี้กินผัดหมี่โคราชอีกแล้วค่ะ กินผัดหมี่โคราชอีกแล้ว ตูนชอบกินผัดหมี่โคราชกับข้าวนะคะ มากินด้วยกันนะคะนี่ค่ะ มากินด้วยกันนะคะ ตูนชอบกินผัดหมี่กับข้าวมื้อเที่ยงตอนบ่ายโมงครึ่งค่ะ นี่ค่ะ นาทีนะคะ ตูนอัดคลิปเนาะ บ่ายโมงยี่สิบห้านาทีค่ะ มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะ ทานข้าวเที่ยงตอนบ่ายนี่ข้าวเนาะ มากินด้วยกันนะคะ มากินด้วยกันค่ะ กินข้าวกับผัดหมี่ ผัดหมี่โคราชค่ะ ของของดีของอร่อย กินข้าวเสร็จก็จะทำกับข้าวเย็นไว้ให้แม่นะคะ แล้วก็พาลูกชายผัดหมี่โคราชเนาะ ผัดหมี่โคราช ของดีของโคราชเนาะ มากินด้วยกันนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ วันนี้บ่ายสองตูนไม่ได้ไลฟ์นะคะ ไม่ได้ไลฟ์ ขอพักหนึ่งวัน ขอพักหนึ่งวันนะคะเนาะ